สวัสดีนะครับ น้องก็อยากได้ตัวไหนก็เลือกเอาได้เลยนะครับผม
ค่ะค่ะ <laughs> ค่ะค่ะขอดูตรงนี้นะคะ
ได้ครับ
โอ้ยพี่
อะไรอะ
<laughs> มีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ยจ้องหนูขนาดนี้
พี่เคยเจอน้องมาก่อนเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่า
หนูเพิ่งมาวันแรกค่ะอันนั้นน่าจะแฝดหนูค่ะ
นั่นไงพี่ว่าแล้วมันหน้าเหมือนกันยังแกะโธ่
เป็นแฝดกันค่ะพี่
ป้าดเอ้ยโอ้ยวันนี้มาซื้อเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะพี่
โอ้ย มาซื้ออีกใช่ไหมติดใจดิ
ตัวนี้ ก็มันบอกว่าพี่บอกว่าซักแล้วไม่หดสีไม่ตกแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะพี่ดีมากเลยค่ะ
เฮ้ยน้องร้านพี่นี่ไม่หดก็คือไม่หดเราพูดจริงเรื่องจริงทั้งนั้นไม่มีการโกหกซื้อไปเลยพี่บอกเลยไม่ผิดหวัง
ค่ะ โอเคค่ะพี่
ชอบตัวไหนบอกพี่หยิบมาเดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้
ได้ค่ะ เอาตัวนี้ดีกว่าเอาตัวนี้ค่ะพี่ ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
ติดใจซื้ออีกนะ
ได้เลยค่ะพี่
พี่ใส่ถุงให้
โอ้
ขอลองหน่อยฮะ
เดี๋ยวพี่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงน้องโอเคขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะใส่ดีจริงค่ะใส่ดีจริง
เดี๋ยว พี่เดี๋ยวก่อนพี่เอามาตรงนี้ครับ
ครับ
ผมว่าทีละตัวดีกว่ามั้งแล้วพี่มารวบอย่างนี้แล้ว มันคนละไซส์กันนะพี่นะเดี๋ยวพี่จะ
ไม่พอดีรูปร่างผมขึ้นขึ้นลงลงอ่ะพี่
ไม่ก็ไม่เป็นไรหรอกพี่
แต่เมื่อกี้ผมชอบน้องนะชอบที่คุยกับลูกค้าเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยชอบเดี๋ยวขอคุยด้วยส่วนตัวนะ
เอ้า ได้สิครับพี่โอ้โธ่มันจะเป็นปัญหาอะไรล่ะตามสบายเลยนะพี่นะ ไอ้เรื่องจะชอบเฮ้ยพี่ไปไหนอะไปไหน ไปเดินไปหลังร้านได้ไงล่ะพี่พี่ทำไมสนอย่างเลยตรงนี้ดิ พี่เมื่อกี้พี่พูดผมว่าพี่ติดใจที่คุยกับลูกค้าคืออะไร
เล็งมาแล้ว
จริงปะเนี่ย
มีถูกใจแล้ว
เอาถูกใจก็จัดสิครับพี่รออะไรอะ
ไอ้ที่บอกว่าคุยกับลูกค้าแบบว่าเฮ้ยซื่อสัตย์กับลูกค้าเวลาค้าขายเนี่ยเฮ้ยมันใช่มันถูกคือน้องไม่โกหกลูกค้า
พี่เราทำการค้าการขายลูกค้าเข้ามาเราไม่พูดความจริงอะวันหนึ่งเขาจะกลับมาซื้อเราอีกเหรอผมพูดนี่คือเรื่องจริงทั้งหมดผมไม่โกหก
พี่ชอบนะ
ตามสบายเลยพี่ชอบตัวไหนจัดเลยนะพี่แต่ผมบอกเลยนะร้านผมไม่มีโกหกพูดคำไหนคำนั้นครับพี่
ปัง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 
พี่นี่ตาถึงนะเนี่ยพี่จัดเลยตัวนี้
อ่ะได้เลยได้เลยไอ้น้องพี่เอาตัวนี้เลย
นี่พี่บอกให้เลยนะตัวเนี้ยตัวสุดท้ายแล้ว จัดเลยพี่
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้น้อง
ครับผม
คุยอะไรนะมันต้องจำให้ได้แล้วก็ต้องเหมือนเดิมการค้าขายอย่าแบ่งชั้นวรรณะขายให้น้องคนนั้นอย่างนั้นขายให้พี่ก็ต้องอย่างนี้เหมือนกัน
เหมือนกันพี่
ก็อย่าสับปรับสิครับ
ผมไม่มีสับปรับแล้วไม่เคยมาแบบแบ่งชั้นวรรณะลูกค้าคนนั้นต้องอย่างนี้คนนี้ต้องอย่างนั้นผมไม่ทำอยู่แล้ว
อย่าผิดคำพูดพูดเลยก็ต้องทำให้ได้
ก็ใช่ไงพี่
เขาเรียกสัญญาไงแต่เราไม่ได้สัญญาแต่ที่พี่ได้ยินว่าเอ้ยไอ้นี่ค้าขายเว้ยพูดตรงๆกับลูกค้า
ถูกครับพี่ ผมก็พูดตรงๆนี่ไง
พี่เลยจัดไง แล้วไม่ใช่ตัวเดียวนะเดี๋ยวพี่อีกหลายตัวนะแต่พี่ชอบตัว นี่
นี่แหละตัวนี้แหละเจ๋งที่สุด
จัดมาจัดมา
ตัวสุดท้ายแล้วพี่
เฮ้ย มึงบ้าปะวะ
อะไรอะพี่
ไอ้น้องพูดว่าอะไรเวลาค้าขายพ่อค้าแม่ค้า
เราจะไม่โกหกลูกค้า
เอาแล้วจะมาโกหกกูทำไมเนี่ย
ผมโกหกพี่ตอนไหน
เอากูบอกกูเอาตัวนี้
ก็ตัวสุดท้าย
เฮ้ยมึงบ้าเปล่า
อ้าว
มึงนับสิเนี่ย
นับอะไรอะพี่
เนี่ย1 2 3 4ตัวที่เท่าไหร่
ห้า
มึงบอกตัวสุดท้ายมึงบ้าเปล่าวะ นี่ไงการค้าขายมึงอย่าหลอกลวงสิวะ
ครับพี่
มึงก็พูดอยู่
ก็ไม่ได้เข้าใจผิดกัน
ค้าขายเราต้องซื่อตรงกัน
ผมไม่โกหกพี่
ถูกถึงชอบไงน้อง
นี่ไง
นี่ค้าขายแล้ววันหลังเดี๋ยวพี่มาอีก
ต้องมีตัว2ตัว3
อันนั้นมันไม่ใช่ปัญหา
เอาตัวนี้เจ๋ง ผมบอกให้เลยตัวนี้ทีเด็ดตัวสุดท้ายนะ ไอ้พี่
เมื่อกี้กูก็นับให้ดู
รู้แล้วไง
ตัวที่อะไรเนี่ย
1 2 3 4
ชัดๆตัวที่อะไร
5
ใส่ถุงไว้พี่เขาเรียกว่าตัวที่ห้าเมื่อกี้น้องบอกว่า
ตัวสุดท้าย
สุดท้ายคือตัวนี้ ถ้าพี่เอาตัวสุดท้ายคือตัวนี้นะ
ครับพี่
พี่บอกว่าเอาตัวที่อะไร
ตัวที่5
ถูกใส่ถุงให้พี่
ครับพี่พี่เอาตัวที่5นะ
เด้อ
ครับ
ขายของต้องงี้น้อง
ครับพี่โอ้แจ๋วเลย ไปนอนข้างนอก
ไม่มีเครื่องคิดตรงคิดตังอะไรเลย
สแกนนะครับสมัยนี้
อ๋อ
QR code มีอยู่แล้วผมรู้ราคาเอาไปเลยพี่
ได้
ตัวนี้
คือตัว
ตัวที่5เฮ้ยเอาเลยพี่โอ้พี่โชคดีได้ตัวสุดท้ายเลยเว้ย ไม่ธรรมดาแล้ว เอ้เมื่อกี้จ่ายตังค์อย่างวะ อ้าวพี่ หลอกให้กูคุยมั่วตัวที่5ตัวสุดท้ายอะไรเนี่ยพี่ไอ้พี่ไปไหนแล้วไม่จ่ายตังค์พี่